ประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรีดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก กามาด้วยคำขวัญจังหวัดชุมพรเนาะครับเนาะ มื้อนี้กามารีวิวไอ้จังหวัดชุมพร ให้พี่น้องได้ <coughs> เบิ่งกันบรรยากาศงามๆเนาะครับเนาะ กาสิมาไอ้รีวิว บ้านเจ้าของนำมานะพี่น้องเพราะ ตั้งแต่เฮ็ดไอ้อันนี้มาเฮ็ดเพจเฮ็ด YouTube มาเนี่ยบ่เคยมารีวิวจักเทื่อ ก็เลยอยากมารีวิวให้ พี่น้องเห็นเนาะว่าจังหวัดชุมพรมันก็ เป็นตะยูคือกันเนาะครับเนาะ ก็อยากมาแชร์ให้รู้ว่าคนอีสานมาหาอยู่หากินใน ต่างแดนหรือจังหวัดชุมพรนี่ หาอยู่หากินจังไดเนาะครับเนาะก็เท้าความก่อนนะครับเด้อไอ้ภาคใต้นี่มีอยู่สิบสี่จังหวัดเนาะครับเนาะ สิบสี่จังหวัดแต่ผมก็ย้ายมาอยู่จังหวัดชุมพรเนาะครับเนาะ กะกุไอ้วิดีโอนี่ก็สิแชร์ลงกลุ่มผู้ใหญ่บ้านนำล่ะเพราะว่าให้เพราะว่ารีวิวให้กลุ่มไอ้ หมู่ที่ผมอยู่นี่เนาะก็บ่เคยรีวิวให้เพิ่นจักเทื่อดอก แต่ก็รีวิวเพราะว่าถ้าเพิ่นได้อันนี้ก็สิได้ เบิ่งได้อิหยังเนาะเพราะว่าผมก็มีกลุ่มของผู้นำหมู่บ้านเนาะ แต่ก่อนผมก็เคยแชร์หลายดอกนี่ไงพี่น้องน้ำ น้ำนี่ไหลไปจังหวัดชุมพร โอ้ไหลไปไอ้ทะเลนะพี่น้อง ลืมไหลไปทะเล ไหลลงแต่ก่อนเนี่ยผมก็มาถ่ายหนีทีนึงอยู่ดอก มาถ่ายหนีทีนึงเพราะว่าไอ้ ตั้งแต่ไอ้มองนี้บ่มีน้ำหมดเด้เออ ตั้งแต่มองนี้บ่มีน้ำเนาะ เพราะว่าก็อยากไอ้มารีวิวบ้าน ที่ว่าเพิ่งพาอาศัยเพิ่นเนาะ มารีวิวมานี่เขาก็ไอ้ มารีวิวมาไอ้อันนี้ให้เพื่อน เพราะว่าบัดเทื่อเพิ่นมีอิหยัง ในหมู่บ้านนี่ก็สิได้ มารีวิว ให้เพิ่นนำมานะเพราะไอ้อาจสิรีวิว รีวิวฟรีจังซี่นะเพราะบ้านเจ้าของเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ มีส่วนร่วมอิหยังมากมายดอกแต่ว่าก็สิเอาในสิ่งที่ ผมถนัดเออก็สิมาซอย ซอยในสิ่งที่ว่าผมเฮ็ดได้ สิ่งที่ผมถนัด นั่นคือโลกออนไลน์ เออผมก็ มีความสามารถทาง ด้านโลกออนไลน์เออ เพราะว่าให้ได้พี่น้อง ไอ้ หูจักทั่วโลกแต่ว่าอยู่ใน หมู่บ้านเจ้าของก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดหูจักผมอยู่เนาะ ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง คนอีสานเฮามาหาอยู่หากินก็ไอ้ คือกันนั่นล่ะแต่กับบ้านเฮาแต่ว่ามันคนละสถานที่ พออยู่นี่มันอาจสิเป็นภูเขาเนาะ ที่บ้านเฮามันอาจสิเป็นไอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แต่ว่าทางใต้มันเป็นแหล่งเศรษฐกิจดี ก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะครับเนาะ เพราะว่าสิแค่ ไอ้ลงกลุ่มพยาบาลเนาะเพราะว่า ผมก็อยากไอ้ ไอ้อันนี้ หมู่ว่าเออ อยู่ในหมู่บ้านเฮานี่ก็มีคนเฮ็ดออนไลน์อยู่ อ่าก็คือมีคนเฮ็ดไอ้ เฮ็ดช่อง YouTube เฮ็ด เพจหรือเฮ็ดไอ้ เกี่ยวกับโลกออนไลน์อ่ะหลายๆอย่างหลายๆแนวเพราะว่าไอ้ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามบ่ว่าแต่ในไอ้ ไอ้ แฟนเพจ แสนเจ็ดเนาะแสนเจ็ดกับไอ้ ในช่องเฟซส่วนตัวโปรไฟล์ส่วนตัวก็สี่แสนหนึ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อนี่ล่ะผมก็อยากใส่ ความสามารถของผมหม่องนี้นะนะ ให้ถ่ายทอดเรื่องเล่าเพราะว่า แต่ก่อนนี่ มีเพิ่นไอ้คอมเมนต์ไปหาผมอยู่ว่าให้ผมนี่ ไปรีวิวอีหยังเกี่ยวกับทุเรียนให้เกี่ยวกับทุเรียนทอดทุเรียนหยังนะ แต่ผมก็บ่ได้บ่ได้อันนี้สนใจเนาะแต่ก่อน เพราะช่องมันใหญ่เออแต่ก่อนผมก็แชร์ได้ในไอ้ ช่อง YouTube ผมไปลงไปอันนี้แต่ผมไอ้อันนี้ช่องเริ่มใหญ่แล้วผมก็อยากไอ้ ไอ้อันนี้ เอาสิ่งที่ผมถนัดเอาสิ่งที่ผมอันนี้มา ซอยรีวิวอาจจะเป็นอิหยังอ่ะ สินค้าโอท็อปอิหยังอ่ะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ อิหยังแบบนั้นนะเออ กะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเดี๋ยวพาชมบรรยากาศมากันนี่แหละพี่น้องไอ้แต่ก่อนถามมันน้ำใสกว่านี้แห้งที่เป็นตะเบิงเนาะ นี่ก็เป็นตะเบิงอยู่แต่ว่ามันบ่ไอ้น้ำบ่ใสแห้ง เบิ่งหนึ่งอะทายอยู่เทิง มานี่ลงมาโอ้พ่อ พ่อหมองนั่งกินตำบักหุ่งแล้ว เออสิซื้อสิซื้อตำบักหุ่งมากินแบบ ซ้ำน้ำมันมันหลาย ถ้าน้ำมันหลายมันสิบ่นี่ได้นี่ น้ำมันก็มันลุกบัวได้มันก็ค่อยๆอันนี้ไปค่อยไป เห็นไหมประมาณนี้พี่น้อง แต่ก่อนมาหาปูหาปลาแท้นี่นะ ตั้งแต่ให้โลกออนไลน์เนี่ยบ่ค่อยได้ไป หาปูหาปลาดอก ไปใช้บ่ได้ มันสิไหลลงพุ่นพี่น้อง ถ้าน้ำมาแห้งๆเห็นบ่ผมห้อยลูบไป ห้อยลูบไปพุ่นนี่นี่แหละจังหวัดชุมพร ฟูลูบไป เป็นบ่อนที่ไอ้อันนี้ ถ้ามันก็ลูบแต่ว่าผมมาถ่ายตอนนั้นมองหัน มองไอ้แปลนเบิดยางนี่เหยียบเบิดแถวนี่ น้ำเขากระจกไอ้สาจกสางนะ มีหอดไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่เขามาตรวจมาหยังพุ่นตัว แรงแรงข้างแรงเนี่ยเนาะปีมหันเนาะ มันปีมหันปีนี้ละ เนี่ยพี่น้องโอ้ มองบรรยากาศ นั่งกินตำบักหุ่งชิวๆเลย สุดยอดเด้อ นั่นล่ะพี่น้องถ้ามีโอกาสผ่าน มาจังหวัดชุมพรก็ แวะมาทักทายแวะมา เที่ยวมาหยังใดเด้อครับเด้ออาจสิ ผ่านทางผ่านหยังจังซี่ ก็จังหวัดชุมพรในตัวแทนของผม ก็เป็นคนจังหวัดชุมพรคนหนึ่งเนาะเออ ก็ยินดีต้อนรับสู่ผู้ชมนะครับเด้อ น้ำก็ไหลแห้งนะพี่น้องโอ้เนาะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่อาจจะอยากเที่ยว ธรรมชาติแบบนี้เออก็มี ให้พี่น้องได้ชมหมอบรรยากาศสดใส อาจสิเบื่อในเมืองหรืออยากได้ชมบรรยากาศแบบ ไอ้จังไดล่ะแบบต้นไม้ภูเขาทะเลหยังก็ว่าไปเนาะ พอออกจากเมืองนี้ไปอ่ะ มันก็บ่ไกลทะเลเนาะ แต่ว่าถ้ามักบรรยากาศชิวๆนั่งยามมื้อแลงเนาะโอ้ สุดยอดเลยเนาะบรรยากาศ ชิวๆมาถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ สุดยอดเลยอ่า สุดยอดสุดยอดบรรยากาศนี่ คิดได้แล้วคิดได้แล้วนี่ สิมานั่งถ่ายคลิปอยู่นี่ดอกบัดนี้ แต่ว่าก็ออกออกจากบ้านผมมาน่ะก็ประมาณจักเท่าไหร่อะ เจ็ดแปดโลอะ นี่มานั่งถ่ายบรรยากาศเลย ซ้ำช่วงนี้น้ำ น้ำมันมาเลยขึ้นหลาย ถ้าน้ำมันก็ขึ้นมาหลายรูปพอดผมเลยเด้ โอ้แดดเป็นใจให้บดแต่นางอยู่ทึ่งทึ่งทึ่งอ่ะบ่ไอ้อันนี้ นั่นล่ะครับกะบ่มีหยังหลายหรอกครับกะ มักคลิปนี้กะซอย แชร์ให้ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อ กะ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ